ถึงตอนนี้ก็ยังทำตัว ไม่ถูก100%
เออ
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ ตอนแรกผมกลัวมากเลยนะว่าจะแบบเจอแบบ คุณภรรยาเขาจะแปลงร่างเป็นแบบ เป็นปีศาจช่วงนั้นอะไรเงี้ย
หรือว่ายังไม่ถึง ยังไม่ถึงช่วง
เฮ้ยอย่าพูดสิ ตอนนี้มาดีมากเลย อันนี้คือเราใส่ครั้งแรกติดเลย
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวติดแล้วก็ที่ผมบอกว่าไม่มี ปัญหาอะไรเลย ทุกอย่าง smooth
เราสามารถระบุเพศได้แล้วใช่ไหมครับห้องที่เราเตรียมไว้
แหมนี่แอบถามเนี่ยเราอะร้ายนะเราเนี่ย สวัสดีครับเป็น daddy แล้วนะครับ เป็นทางการนะครับแต่ที่ก่อนหน้านี้ที่บางทีแบบผมไปที่ไหนเขาจะชอบแซวว่า daddy daddy ก็จะบอกว่าเป็น daddy จริง ๆ แล้วนะครับ
เขินไหมคะกับแบบนี้จริงๆแล้วตอนนี้
เอาจริง ๆ นะแบบ ถึงตอนนี้ก็ยังทำตัว ไม่ถูก100%
เออ
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ
ของอา
แล้วเราก็ไม่แล้วไม่ใช่ว่าแบบ ต้องมีหรือ ไม่มีคือเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ไม่เคยจินตนาการตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดว่าหนึ่งว่าเราจะแต่งงาน แล้วก็สองไม่เคยคิดว่าจะมีลูกอยู่แล้ว แล้วก็ เมื่อไม่นานนี้ก็แต่งงาน <laughs> แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมีลูกก็เลยแบบ มันคงยังอยู่ในแบบโหมด ให้ทุกอย่างมันกำลังตกผลึกอยู่มั้ง
พอมันเกิดขึ้นแล้ว moment นะตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะพี่จอยขา
มันเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะว่ามันจะตื่นเต้นเบอร์ไหนยังไง
ภาพใด
คือ ผมว่าคนที่เขา ตั้งเป้าที่จะมีลูกเนี่ย คือ พอเขาต้องอยู่กับความรู้สึกว่ามันโอเคไหมมันจะติดไหมมันแบบ มันจะสำเร็จไหมเนี่ยผมเข้าใจได้ว่าพอมันไปถึงจุดที่เขารู้ว่าแบบทุกอย่างโอเคเนี่ย มันจะเป็นจุดที่แบบมันเป็น milestone ในชีวิตของเขา ผมยอมรับเลยทั้งผมกับภรรยายังมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยเรื่องนี้จริงเหรอวะ
ๆอืม
เฮ้ย แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็ เรียกว่าอะไรคือ เราก็พยายามหาข้อมูลไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็แบบ เฮ้ยในช่วงเวลานี้ควรจะต้องทำยังไงช่วงเวลานี้ต้องทำยังไงเราต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วเราก็โชคดีแบบทุกอย่างแบบ ผ่านไปได้แบบ ไม่มี issue อะไรเลยไอ้เรื่องแบบพวก แพ้ท้องเรื่อง ฮอร์โมนเรื่องโอ้โหตอนแรกผมกลัวมากเลยนะว่าจะแบบเจอแบบ คุณภรรยาเขาจะแปลงร่างเป็นแบบ เป็นปีศาจช่วงนั้นอะไรเงี้ย
หรือว่ายังไม่ถึง ไม่ถึงช่วง
เฮ้ยอย่าพูดสิ
เขา
<laughs> ตอนนี้มาดีมากเลย
มี
ถึงขั้นผมยังทักเขาเลยว่าแบบ เชื่อไหมว่านี่คือแบบนี่คือคุณในสภาพที่แบบ จิต แล้วก็อารมณ์ที่ดีที่สุดที่เคยเจอตั้งแต่คบกันมาอะไรเงี้ย แปลกมากแปลกแปลกจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็คงจริงเรื่องของ ออร่าเป็นความแม่หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องจริงอะนะ
ความเป็นความพ่อของเราเราเป็นไงบ้าง
ตอนนี้มันมีแพ้ท้องแทนเมียไหมครับ
เออนี่ก็แปลกไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อนแต่เห็นเขาแบบมีวันหนึ่งแบบอยู่ดีๆก็เดินข้ามอะไรสักอย่างอะไรเหมือนเดินข้ามเพื่อให้แพ้ท้องแทนหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย มีทริคอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบเธอทำอะไรอยู่เขาบอกว่า <laughs> เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ สามีจะแพ้ท้องแทน มีช่วงที่แบบก็อึนๆมึนๆงงๆนอนทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย ทุกคนก็มาบอกว่าเนี่ยแพ้ท้องแทนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคือไม่รู้อะคือในมุมผมก็ว่าแบบ ผมคงมีแบบเออใช่คงเป็นแบบกังวลเอ้ยกังวลลึกๆแล้วก็แบบนอนน้อยพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
หรือว่าอยากกินอะไรแปลก
ก็ไม่ได้ <laughs> ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
เป็นอย่างนั้นมานานไหมคะเป็นอย่างนั้นมานานไหม
ฮะ ก็แค่ช่วงแรกๆก็มีแบบ ในครอบครัวเขาก็แซวกันเองแต่ว่าในความเป็นจริงผมก็ไม่รู้หรอกก็มันก็ ในมุมผมก็เป็นแบบพวก สายแบบ logic แบบวิทยาศาสตร์ผมก็แบบไม่เราแค่กังวลนะเราคิดเยอะแล้วก็เรานอนไม่หลับมันก็เลยแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ย
อะไรที่เราทำแก้ทำเทสไปเนี่ยมันได้ผลไหมหรือว่า
ไม่เขาเป็นคนทำ
เขาทำใส่เรา
เราอะแค่นอนอยู่เฉยๆแล้วเฮ้ยคืออะไรวะเขาก็บอกว่าได้ยินมาอย่างนี้แล้วแบบฮะ
ซึ่งมันก็เป็นจริงแล้วพิสูจน์วันนี้
เหรอ ก็มีช่วงแรกที่แบบก็นิดหน่อยก็ยอมรับ
อย่าง4 เดือนนี่คือมันเป็นกระบวนการที่หมอกระบวนการของเราเอง
ธรรมชาติหรือว่าวิทยาศาสตร์
อ่า อันนี้ทำ IVF ครับ ทำ IVF อันนี้บอกตรงๆเลยฮะว่า คือจริงๆก็ด้วยเหตุ อันนี้คือมันก็เป็น detail ของทั้งสองฝ่ายผมก็ขออนุญาตแล้วกันเพราะว่า มัน หมอเขาก็บอกมาว่าถ้าให้เราตรงๆเขาก็บอกว่าก็ได้คือถ้าอยู่จะธรรมชาติมันก็จะยากกว่าคนอื่นนะเขาทำได้เขาเพราะเราไปตรวจทั้งสองฝั่งใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็บอกว่า อ่ะอยากลองดูก่อนไหมแต่ว่าพอผ่านจุดนั้นอ่ะหมอเขาบอกว่าด้วยวัยทั้งคู่ ถ้าอยากจะลองจริงๆเขาบอกว่าเขาขอแนะนำอย่างนี้ไปเลยซึ่งพอเขาแนะนำมาอย่างนี้ผมก็ โอเคก็เป็นเหมือนแบบดีลระหว่างเราสองคนนะว่าแบบโอเคเราจะให้เวลามันเท่านี้แต่มันกลับกลายเป็นว่า จากที่เราเข้าใจนะว่ามันไม่น่าจะติดได้ง่ายคือทุกอย่างที่เราทำทุกขบวนการนี่คือแบบ คือผ่านแล้วแบบแล้วก็ดีจนขั้นแบบหมอเขาบอกว่าแบบเฮ้ยครูพวกคุณนี่คือแบบ เป็นคู่ miracle เหมือนกันนะแบบ เก็บไข่ก็ perfect เก็บไข่ก็ perfect ตอนใส่ ก็ไม่เก็บไข่กลับมาได้ครบตอนใส่ก็ ทุกอย่างก็ดีเช็คโครโมโซมซึ่งปกติมันจะต้องหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็กลับมาครบ มีครบทุกอย่างผู้หญิงผู้ชายแฝดแบบมีแบบหมอคือหมอเขา ถึงขั้นว่าแบบเราอยู่ใน เขาบอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่ได้ผลอย่างนี้ ก็แปลกใจเพราะตอนแรกเรา ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่เราทำมาทางนี้เรารู้สึกว่าอ่ะเรามีเวลาอยู่ประมาณปีครึ่งที่เราคุยกันไว้ว่าถ้ามันหลุดปีครึ่งนี้เราอาจจะ ไม่มีก็ได้ เราก็เลยคิดกันว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวพอเราเริ่มไปเนี่ย เรา จากที่เราฟังจากคนอื่นๆนะจากเพื่อนผมหลายคนก็ทำใช่ไหมสมัยนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องปกติ เขาก็บอกว่าครั้งที่3ครั้งที่4บางคนก็แบบครั้งที่10กว่าจะติด อันนี้คือเราใส่ครั้งแรกติดเลย
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวติดแล้วก็ที่ผมบอกว่าไม่มี ปัญหาอะไรเลยทุกอย่าง smooth ซึ่ง แปลกพอเรากลับไปถามหมอเขาบอกว่าต้องไปขอบคุณพระแล้วล่ะ ฝั่งนู้นเขาแบบ
ตอนนี้เตรียมตัว
เขามี
ของเขาแบบ
แสดงว่าเขาก็ต้องมีไปบนมา
เขามีทุกอย่างฮะ ฝั่งนู้น back สายมูเขาแบบแข็งแรงมาก <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะ
อาจจะเป็นเพราะเชื่อพ่อดีก็ได้นะคะ
อาจจะเป็นใครจะไปรู้
อย่างนี้ห้อง
เฮ้ยคนนี้ผมเอาตามนี้ดีกว่า <laughs> เหตุผลเนี้ยแหละ
ห้องลูกที่เตรียมไว้เราสามารถระบุเพศได้แล้วใช่ไหมครับห้องที่เราเตรียมไว้
แหมนี่แอบถามเนี่ยเราอะร้ายนะเราเนี่ย
ก็เราบอกทำโล่งๆไว้ก่อนไงเนี่ยเราระบุเพศได้แล้วไง
เพราะมันสามารถเลือกได้
ฮะ
มันสามารถเลือกได้
มันไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้ขนาดนั้นคือตามหลักการเนี่ยมันเป็นเรื่องเกรด เขาจะดูเกรดว่าแบบตัวอ่อนแบบมัน healthy แค่ไหนอยู่ในเกรดอะไรอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงขั้นเลือกได้
ตอนนี้ยังไม่ทราบ
หรือว่าต้องรอเซอร์ไพรส์อีก
4 เดือนทราบน่าจะทราบ
อ๋อนี่บอกไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อ๋อรอลุ้นรอลุ้น
แล้วมันโดนใจแล้วไหมครับ
อ่า ตรงใจตรงกันไหม
เอาจริงๆนะคือ พูดยังไงให้มันไม่หลุดวะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ขอคิดวิธีคิด ที่มันวิธีพูดอ่ะคือเอางี้ คือหลายคนในครอบครัวคิดว่าผมต้องการอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาตีความกันอย่างนั้น แล้วก็ เขาก็ตีความว่าคุณแม่ต้องการอย่างหนึ่ง แต่พอได้ผลมาเนี่ยผมก็บอกทุกคนผมก็ยืนยันกับทุกคนว่าแบบผมไม่มาย
อืม
ผมแบบ จะผู้หญิงผู้ชายผมไม่มายเลยผมแบบเอาจริงๆผมขอแค่แบบขอให้เป็นเด็กที่แบบสมบูรณ์ healthy ผมแค่นั้นผมแบบ happy ก็เลยตอนนี้ สิ่งหลัก ที่ผม ดีใจที่สุดก็คือเราไม่มีอุปสรรคอะไรตอนนี้คือตอนนี้ทุกอย่างมาดีมากก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะครับ
ซึ่งผลก็คือตรงกันพี่ต่อยกับพี่นัทก็คือตรงกันกับเพศที่อยาก ใช่ไหม
ก็ว่าได้ก็ว่าได้ก็ว่าได้คือผมไม่ได้ concern เรื่องเพศขนาดนั้นเอาจริงๆฮะ
ยังถามที่เราเห่อแค่ไหนในวันนี้ที่เราได้เป็นว่าที่คุณพ่อและความเห่อ
เอาจริงๆนะมันก็กลับไปที่เราบอกตอนแรกว่าแบบมันยังตกผลึกอยู่อะ
อืม
คือเรา ไม่ใช่ตกยังไม่ใช่ตกใจนะแบบผมรู้
ยังไม่ตกผลึกเรื่องความคิดอย่างนั้นเหรอ
ว่าจะรู้สึกแบบความดีใจแบบไหนคือไอ้ดีใจอะมันดีใจอยู่แล้วแต่ว่า คือตอนนี้ผมช่วยตัวเองไม่ได้ที่ ผมเป็นคนแบบกลับไปเรื่องแบบ เป็น logical person ใช่ไหมเป็นมนุษย์ logic อะ ผมก็คิดไปอย่างอื่นแล้ว
อืม
อ่ะคลอดแล้วต้องยังไงต้องเตรียมบ้านยังไงต้องเตรียมอย่างนี้แล้วเรื่องเรียนนั่นนี่จะให้เขาใช้ชีวิตยังไง คือไปคิดในเชิงนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
คือเตรียมตัวการเป็นคุณพ่อมากกว่า
ซึ่งผมว่าผมคงแบบ วันที่คลอดอะ ความนิ่งอันเนี้ย เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นานแค่ไหนเพราะว่าผมรู้มันจ่ออยู่แบบตรงนึกออกปะอะไรที่มันอยู่ที่คอหอยแล้วมันแบบมันตื้นตันอ่ะ
มันใกล้เออร้อนแล้ว
เนี่ยพูดแล้วก็เริ่มคิดแล้วเนี่ย
อืม
คือมันเหมือนมันพร้อมที่จะออกมาเป็นแบบความรู้สึกที่มันท่วมตัวแต่ว่า มันเหมือนสมองเราแบบดึงเรากลับมาไม่จอยมึงต้องคิดอันนี้ก่อนต้องเตรียมอันนี้ก่อนต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องแบบคิดให้มันครบถ้วนคิดให้มันละเอียด
อืม
แรง
แล้วเดี๋ยวพอถึงวันนั้นที่แบบเราจะแบบ ระเบิดความสุขนั้นออกมาเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองเพราะเรารู้สึกว่า ผมไม่มองในแง่ว่าแบบ คือนี่คือลูกของเราเขาต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตมันไม่ใช่ commitment แค่ช่วงเวลานี้มันคือ commitment ที่มันทั้งชีวิตของเรา เด็กคนนี้จะอยู่ในชีวิตของเรา แบบ จนแบบ เราไม่อยู่อะนึกออกป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ แทนที่จะมาเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเราจะมาแบบมา celebrate เพื่อตัวเองเนี่ยเรานึกถึงตรงนี้ก่อนดีกว่าทำไงให้ดีที่สุดสำหรับไอ
เตรียมพร้อมให้เขา
เด็กคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในโลกอะไรเงี้ย มันก็เลยโฟกัสไปอยู่นั่นหมดอันนี้ยอมรับเลย
โรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่อยากจะบอกว่าตอนแต่งหน้าวันนี้ยังพิมพ์อีเมลไปที่โรงเรียนอยู่เลย
จองแล้ว จองแล้ว
เริ่มแล้ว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 เริ่มมีเถียงกัน
พร้อมรับงานขายค่านมแล้วตอนนี้
กับภรรยาแล้วภรรยาเริ่มแบบ จะเอาไงจะเอาไงอะไรเงี้ย เราก็เริ่มแบบเฮ้ยฉันต้องแบบ <laughs> ต้องจัดการนะต้องจัดการนะก็ นั่นแหละฮะก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น happy happy อยู่แล้วขอบคุณมากครับ
มันจะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่นาพี่นายเราจะมีกี่คนในเมื่อทุกอย่างมันสมบูรณ์ทุกอย่างมันไปของนู่นนี่นั่น
คือ เอาจริงๆนะเว้ยคือแบบ ผมไม่กล้าที่จะแบบปฏิเสธอะไรอีกต่อไปละ เราบอกว่าจะไม่แต่งงานก็แต่งงาน
อืม
เราบอกว่าจะไม่มีลูกก็นี่ไงกำลังมาแล้ว ใครไปรู้มาคุยกับผมอีก2 ปีแล้วกัน
ว่าจะมีอีกไหมุ
ค ณแฟนก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบ คิดจะมีอยู่แล้วตอนนี้ก็มีแล้ว ใครจะไปรู้แบบ อีก2 ปีนะอาจจะแบบเฮ้ยแฝดไหมอะไรเงี้ย
เขาอาจจะอยากมีน้อง
ใครจะไปรู้คือตอนนี้ผม let it go แล้วก็คืออะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เกิดขึ้นไป